So... ันนี้อดมาวนน้ำกันเกียวกันแนอออกมาเกี่ยวกันแน่พักเจ้าแทและอยากให้แม่รำมาขอสิได้โบ่พอสิได้น้องบอ้นอพักเจ้าเทาหนอแค่อพักเจ้านอาประเดี๋นะสิก่อนไปแนบงกกน

ทาหน้ามันหางอยูเป็นมือดีที่ได้มาพบแกวตาคนที่อายไปหากระเปอีหลาคนงามเป็นผููแก่มองต้องอยากเผาไปลองมอนแซ่เก่งมาเสียเทียบอีกเนาะ ไม่ห่าเลยแรุ่นไยให้แสบคนนี้โอ้ขอบใจอะไรเด้อเพื่อนอะเพืที่มามาจะกินองโม่แสบองโม่อิว่ามีคุณภาพด้วยว่าแบบบเสียงงันหน่อยนะมาเล่เด้อสวนฝากหนเอาทายินคมอรลถเดี๋ยวจะพร้องไม่ค่าซื้อจะได้ยาบอบอบอวบัยาเออบอบ เพาไอจีเนี่ยเจ๊กไอจีเนี่ยอยากเข้ามากุ่บผมโม่กันนะคนบวบเกโอ้โหจะกระโดดของขีมาเนาะมาเข้าได้เนาะ่พาไปแล้วกันมานวามาหนอนหัว แนควงแขนเจ้าแล้วไปหักเจ้าอีลีเบิดใจของบักอายต้องเด็ดแบบใดจัเ้เจ้าเสอเบื่อเลยเนี่ยโอ้ทะเลลาวทะเลลาวเดี๋ยวจงว่างงามเนาะแบบไทยทะเลเลยเนาะ yeah

ไบกระโบได้เด <ítulo> ือดพ้นไผ่เ <Leonard> ลียงเป็ดเลี่ยงไก่อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าแขวนกันก็นได้นกบ้านอล้วก็นเย็นทาบ้านก่อนแลไวกันมันอะทาขวดนึกซ่อม

เป like oh. ียนหอนโกัเลยนะเทปขอกกล้องเนาะอัะไรเขาว่าแกมาตอนนี้เักก็สีปิดคลิป กลับแล้วเนาะจเจ้ากับขอบอกขอบใจไหมค่ะเด้อถึงบอกเงินน้ามือนี่เป็นหัวร์เป็นหัวถึงใจแห้งเป็นบอกเงินน้ามือนี่เออฟาเออเรียกกะพอดีกับขอบใจอ่าน้องน้ำอ้อยเนาะที่ว่าไปผู้ที่ว่าผ้ามากินถุงโมกิซวนแล้วกัน้องเงี้ยน้องล่าล่าก่อนใชก่อนดานาซีภาพเป็นคลิปหน้าอีกเนาะพอดน้องอยากให้เง็งคลิปแบบได้แล้วกันคอมเมนต์มาเด้อว่า ที่ห้เขาออกคลิปกับน้าหอยแบบได้เลยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยก็วกเข้ามาท้ายให้เบิรงอีกเนาะก็ตอนนี้ก็ไปบายเดียวกับกระจายเงินไปก่อนเด้อแปลกีบก็เกิดมาแม่ค่ะเอ้ยแม่เนาะที่เขา ใส่งบไปในมือนี่มืหามพี่น้องมันเงมื่1หากี่ฮะไม่เงโอ้โหจืออีกที่ตั้งมาซื้อมามืนหายดอกเป็นซื้อระราบลุทหายที่ชาก็เป็นองมืนาะสาวพันกี่ก็ประมาณอยู่พก่าไรวะสามสบาทบ่หรือว่าสาบาทประมาณนั้นแหละก็เป็นคนไทยนะสีบาทสีบาทบ่อ้าเก่งน้ไรห้าบห้าสิบ่ห้าสิบาทเนาะหกบาทมันแหละแม่แหละประมาณนั้นแหละแนวนึงกับ สามสิบพ,พันสามสิบพันโอเคแม่เี่ว่าวัอนี้เรากัมากินบหม้ออยู่สวนนนะาพคุคนมากเลยาดก้ดงองนะไม่คาลีก้อนนะฮะบายไปขอบใจายหน่อยวันนี้เยอกานะครบมคลิปมาอีก <c oughs> อยากให้เขาเห็นคลิปนี้ก็หน่อยกับเขเมนวาได้พี่น่อยย้ายสีมาาีนี่เบิร์ซาวสุ่มกันไปเลย ตอนนี้กะลากรับเนาะทากระดับเลยเดี๋ยวเขาจะเป็นคนพายเครือเองเนาะเพราะว่าขาม้าเป่นนกลานทรายเป็นพายไว้ใจนักยานผู้ล่มเดี๋ยวเมื่อเหาสิพายเองโอเคบายบายฝากซองเนี่ยฝากซองเนี่ยฝากไปติดตามพีเคสไมคเคลนชาแนลเช่นเคยเนาะยิ่งจนเลย มากินหมูหม,มูหมร้ายมือนนี้หมูกัแบแซบแซบทากับไฟอีกตอนมาให้เรียกๆไียนไฟนะห่าดหลอดบนลาเช้ามจำไปไฟจริงสังเลย่ยาดเอานักสุเก่าเรียกเยอยชมบรรยากาศเนาะ บรรยากาศแแลกใจจริงารับต um, ้มตเลยตักนังาามากเนื้อหลุดอย่างเนื้อไปเน้อเอ้ดให้เาาายน้องม่ตต้นิ่มเป็นนิ่ มันโม้มันพ่ายมันแข็งอะายนั่นแบบมันหยาดลมโหวดแบบมันขึ้งโหวดมันก็เลยงักเงงักเงงักขึก้นจีลมดดลเดินไปได้ไวพ่ายเพื่อนมะอ้าเออต้นมากงงักเงกงเรียดสิอันนี้ฉับอกนิ่มไม่นิ่มแบบมีติ่งแบบร้องก็ได้เรือน <c oughs> ขี่รีบขี่รีบเ <c oughs> นาะพักตอนนี้แหละพี่น้องบ๊ายบาย เยวกันคลิปนะในวายจะเถื่อนหรอเถื่อนยังไ่รู Apart, ้คลิปหมดเลยป้าว่าฉียอกแล้วโยมาวว่าไล่ม่งเขาทำเปไล่ม่งยังเนาะวว่าไล่ม่วงซองเข้า่าจีว่าผมเป็นไล่ม่งยาอยากติีนแล้วเนาะก็เลยตอนไหนนีกวนตีนเขาบุกคอแล้วอแล้วปิดยังขายเลยอยู่นี่ย อาใช่ละค่ะืัพลมตรโอ้อไนี่ต้องมีพุลคกกินพุลคก่ะเอาวิธีเอาจอดกำังมันเก๋ได้ข้ามาหอดเลยเยอะเื่ามัเนย้ไายติป้าเลยวะมีวะ หักเจ้าเ <Yeah. S 1> ทนโนคนงามแป็นแวนมีสู้มีแฟนควงแขนเจ้าแล้วไปหักเจ้าอีลีเบิดใจของบักไอต้องเด็ดแบบไดจแต่งที่ได้เจ้าเสยสมกลุ่มสาวบ่าเป็นขี้เล่นแต่จริงใจมีแฟนแล้วบ่อไออยากเข้าไปเคี่ยงกายใจอ้ายหลายมีแฟนแล้วไปโอ๋น้องสมัยมาหักกับไอามานอนข้างกายแล้วเจ้าสิหูสุดดีมือนี้เป็นมือสันวันดีน้องคนดีออกมามวนน้ำกันเกี่ยวกันแน่ออกมาเกี่ยวกันแน่ หักเจ้าแท้ละอยากให้แม่ะะมาขอสิได้โบพอสิได้น้องบออายนี่น้อหักเจ้าแท่น้อหักแท่น้อหักเจ้าแทน้อ